หนึ่งนั้นเงินคำตันแก้ววิเศษ หนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเรื่องใบโพไสสีไว้วอนแก่นนานคนแจกานันแม่นนอนุมานคนหันนันแม่นดาวสังคีตที่ปาแก้วอ้วนเข่าหูคุณขวาน ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญ เออ
มาเด้อขวัญเด้อ
ขวัญเจ้าไปปลูกครูเป็นห้าก้อยมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไป ปลูกมากเป็นใบก้อยมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหัวจิงไข่เขียวอ่อนก้อยมาสามือนี้วันนี้ มานำทางคนท่องมานำป้องคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหม้อเท่าเฮินจอยจอยควันเจ้าให้เต่ามา หัว มาเยอะมาเยอะควัน เออ มาเด้อขวัญเอ้ย ทางควันน้อยและควันหนอควันขอควันข้ามควันเดียววางกลมกิ่วควันทองน้อยและหาวนม ควันผมดำดูอาจควันปากตานเจราจาทั้งควันตาและควันคิ้ว ควันนิ้วและควันแขนควันขาแผ่นหลังไหลละไม่นานแม่นควันหู ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะควัน
นาฬิกาเก้านาทีกันเขาก็เลยมาเป็น
เอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าหาเกี่ยวมาผีให้เจ้าขายสานเดอลุงพลป้าแตนเอ้ย ขวัญเจ้ามาอดแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีใช้ให้ได้กำไรในทางการค้าเรื่องปูปานา นามน่าทำให้เขาทาให้เจ้ามีปัญญาวาสนาบารมีเลิศล้ำมีคนคำเป็นใจสู ให้เลิศรู้ ไปหน้าทางยศถาบรรดาใหม่มีอนาคตก้าวไกล ให้เจริญก้าวหน้าศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว ให้สดใสไปหน้าเป็นมหาเศรษฐีเด้อท่านขอองค์การเทพไทยประทานให้แม่นสู่อันเดิม ว่ามาอยู่ขวัญเอ้ยเอ้ยขวัญแข็งให้เจ้ามาอยู่แข็งลีลาขวัญผายเจ้ามา อยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายใกล้มาเต่ามาโหมทางควันนุ่มและควันข้างควันเอวบางกลมกิ่วควันทองน้อยและเฮานมควันผมดำดูอาจควันปากต้านเจรจาทั้งควันตาและควันคิ้วควันนิ้วและควันแขนควันขาแผ่นหลังไหลหลังม้อยนั่นแม่นควันหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะควัน เออ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เออขันแม่นขวัญมาแล้วพร่ำสิเล่าแถมพ้นตัดเอาตอนคาถาละแม่นดีเหลือล้น พอทุกคนทุกท่านรับเอา รีบด่วนประมวลผลส่งให้ของเจ้าให้รับเอาเดิมสิทธิกริยตถาคโตสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโยนิจจังขอให้เจ้าฮีใดมีทรัพย์หนึ่งดองเงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณบ่มีเว้นอันแม่นคอเข็นห้อยมีใช้เนื้อถูกมวยได้อยู่แสบซอยเห็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นในไหลลังมาห่มสมหัวใจถูกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไหลแล้วมีสติอยู่ถูกเมื่อให้มีล้นมีเหลือ ได้กินทานอยู่สู่เมื่ออย่ามีพร่องขาดเขิน คนสรรเสริญย่อยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งซาแล้วผู้สู่คนเดิมสิทธิกริยตถาคโตสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิเตโช ชโยนิจจัง เส ติปัญโยนะโมพุทธายนะมะพะทาภะวันตุเต สา ดุขปตาจนิดุขภยปตาจนิภยโสกปตาจนิ ตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังทารันตุสัทธยาสิรักขันตุสัพพทานภาวนาภิรตาหนตุกัจจันตุเทวตากตาพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันดาเมสภาโส ขอเทวดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้วขอเชิญกลับเดชเถิดพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพระกำลังทั้งหมดพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพระกำลังทั้งหมดข้าพเจ้าขอผูกรักษากำลังนั้นด้วยประการทั้งปวงเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ครับขออนุโมทนาครับ ลุงพลป้าแตนครับเอานั่นฟ้องให้แน่บ่าย นี่พามที่ผูก ให้ลุงพลเด้อ ขอผูกผูกลุงพลป้าแตนสักก่อน ให้พามผูกสักก่อน เอ้ยพอพอพามพอ
ยังไม่เต็มเที่ยงกันแล้ว ยังไม่เต็มเที่ยงกันนะจิรับ เอาห้าพอ เอาแค่นี้ เอาห้าพอ เอาเราเดี๋ยวบอลลง สองสอง